สวัสดีค่ะ so proud of Lisa มากค่ะในวันนี้ อย่างแรกก่อนเลยก็เป็นการคว้า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พลาดไม่ได้เลยที่จะหยิบยกมาพูดในคลิปนี้ ก็คือกลุ่ม Blink VIP กลุ่มนี้ค่ะ ที่เรียกได้ว่าน่ารักมากนะคะ enjoy ตลอดการแสดงของสี่สาวเลยนะ โดยเฉพาะแม่เทของพวกเราค่ะ แม่ Taylor Swift คือ enjoy แบบสุด ทั้งร้องทั้งเต้นนี่ถ้าขึ้นไปแจมบนเวทีได้ แม่เทขึ้นไปแล้วค่ะ เชื่อเลยว่าเอาจริงนะ เพราะว่าถ้าตบสะโพกคือเป๊ะ แต่ว่าใดๆแล้วก็ไม่คิดว่าแม่เทเขาจะร้อง Pink Venom ได้นะคะ คือมันภาษาอังกฤษปนเกาหลีไงทุกคน แล้วเพลงมันเพิ่งปล่อยไปไม่นาน แต่ว่าผิดคาดเลยค่ะ คุณแม่คลอตามเกือบทั้งเพลงเลยนะ แถมที่สำคัญใครเล่น TikTok จะรู้เลยว่าคลิปล่าสุดค่ะ แม่เทใช้เพลง Pink Venom ในการไปร่วมงาน VMA ด้วยนะ จริตแม่คือได้มากค่ะ แม่ก็คือแม่อะยังไงเมื่อแม่ให้เกียรติน้องลิซ่าแล้วก็ BLACKPINK ขนาดนี้เนี่ย เราก็ขออวยยศให้แม่เป็นพระมหาเทวีเจ้าละกันนะคะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับแม่ด้วยนะ ที่ได้รับรางวัลที่ยิ่งใหญ่ปิดท้ายงานในคืนนี้กับ Video of the Year ในเพลง All Too Well ค่ะ อ๋อแล้วมันก็มีช็อตหนึ่งค่ะ ที่ทุกคนอาจจะเข้าใจผิดนะ ก็คือมันมีคลิปที่คุณแม่ Taylor Swift เนี่ยโบกมือให้ทุกคนยืนขึ้นนะคะ เพื่อที่จะแบบให้เกียรติคนที่รับรางวัล ซึ่งตอนแรกเนี่ยหลายคนคิดว่าเป็นน้องลิซ่า แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่นะคะแอดมินได้รับรายงานมาว่าคือเคารพแล้วก็ให้เกียรติศิลปินทุกคนค่ะ ก็คือน่ารักมากๆนะ แล้วก็มากันที่พี่ชายอีกคนนึงค่ะ ยืนอยู่ข้างๆแม่เทเลอร์เลยทุกคน นั่นก็คือพี่ดีแลนค่ะ คนนี้ล่ะค่ะที่น่าจะตะโกนบอกว่า Lisa Come On อันนี้น่าจะใช่นะคะ ถ้าสังเกตจากการอ่านปากดู แล้วก็ถ้าใครยังจำกันได้เนี่ย พี่ดีแลนคือพระเอกในหนังไตรภาคอย่าง The Maze Runner นะ จริงๆเขาเป็นนักแสดงแล้วก็แสดงหนังหลายเรื่องมากค่ะ แต่ว่ายก The Maze Runner มาเพราะว่าคนไทยน่าจะรู้จักกันมากกว่า แล้วก็พี่ดีแลนเนี่ยเป็น Blink นะคะ แถมที่สำคัญคลั่งน้องสาวเราหนักมาก ปีกว่าๆมั้งคะ ถ้าจำไม่ผิดพี่ดีแลนน่ะเคยให้สัมภาษณ์กับทาง Netflix แล้วก็บอกว่าเขาเป็น Blink แล้วก็เขาว่าชอบ Blackpink แล้วก็แนะนำให้ทุกคนเนี่ยไปดูสารคดี Light of the Sky แถมในบทสัมภาษณ์นั้นเนี่ยยังทิ้งท้ายอีกด้วยนะคะ ว่าเขาเป็น big fan ของน้องลิซ่าแล้วก็อยากถ่ายรูปคู่ด้วยสักครั้งวันนี้พี่ดีแลนเขามาถึงงาน MTV แล้วค่ะ มาเจอสาวๆตัวเป็นๆแล้วนะ ก็หวังว่าจะมีโอกาสได้ถ่ายรูปคู่กับน้องกันสักภาพ 2 ภาพนะคะเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอเอาโมเมนต์นี้มาฝากทุกคนไว้เพียงแค่นี้ก่อนค่ะ